ใส่แป๊บค่ะ ใส่แป๊บ เราก็จะซักทีละผืน การซักผ้าด้วยมือนะคะ เป็นการถนอมเนื้อผ้า ให้มีสภาพที่ดีแล้วก็เป็นการยืดอายุของผ้า เอ้า ขยี้หน่อยสิ
ขยี้เหรอ
ขยี้หลายๆทีอะไม่สะอาดหรอกแบบเนี้ย มา มานี่ ซักเอง
เฮ้ยคือขยี้
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆบ้านเรา อ่ะเรานอนกันบ้านตรงนี้ เครื่องซักผ้ามีแต่ไม่ซัก อยากใช้สามีซัก อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองเราก็จะมาใส่ผงซักฟอกกันนะคะ
แล้วก็กรอกให้มันวิ่งไว
เราจะมาสาธิตการซักผ้าแบบซักมือกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราตักน้ำใส่ถัง เราจะล้างน้ำเปล่า เราเอาผ้าไปซักขยี้กับน้ำเปล่าก่อน